จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับสวัสดี FC สุหมองสุบอนครับสวัสดีพี่ๆน้องวันนี้มาอยู่ ฟังซี่ครับสิไปเอาของฝากของตอนไปพ่อน้อยซอยเดิมกับลูกอัน
ของฝาก
ของฝาก
อยู่ในกระเป๋านี่ของฝากพ่อน้อยจ้า
ไป แม่นนิชาเอามาให้
จ้า
ฝากไปพ่อน้อยซอยเดิมกับแอดมินต่ำกับอันน้องไส้ครับกับลูกไผ่นั่นล่ะ
ก็พอดีอยากมาหาลูกนำละ <laughs> ถือโอกาสเอาของฝากมาให้พร้อม
แม่นไปเยี่ยมไปยาม แม่นมื้อนี้อยู่ฟังซี่ครับ นำเสนอให้พี่น้องเบิ่งก็ถือว่าน้ำบกคักอยู่
ลุงกาแฟอยู่ทั้งรถพุ่น
กาแฟอยู่ในรถ
รถจอดอยู่พุ่น
โอ้พี่น้องเอ้ย น้ำยังไหลเสยอยู่ เมื่อคืนนี่ก็ถือว่าซุ่มเย็นอยู่ครับฝนตกทางบ้านดงน้อยเฮาก็ได้ เบิ่งดูเบิ่งดู เลิกกิ้งปิงลงเลยพุ่น น้ำก็ยังไหลลิดลิดลิดอยู่ ไปพี่น้องเฮาไปหาพ่อน้อยมันสิสวย สวัสดีครับสวัสดีเป็นทางการครับพี่น้องสวัสดีพี่ๆน้องล่ะ มื้อนี้ชวนกับมีตู้กันสิไปเอาของฝากของตอนไปพ่อน้อยซอยเดิม จะได้กับพี่พ่อกันอยู่พุ่นล่ะครับมันสิสวยหาเที่ยวนั่นก็ดีเผลอๆหาเที่ยวไปพ่อตลาด ทาง บัวขาวทางกุชินอะไรเนาะสิพาพี่พาน้องรอตลาดจังหน่อย ไป แม่ตู้เฮาไปต่อเรา
น่าจะพออาหารป่าเนาะ
แม่นหาเที่ยวมีแนวเป็นตาซื้อก็สิเลาะตลาดจังหน่อยก็บ่ซั่นเนาะ
ไปสวย
ไป
2 โมงแล้วเจ้า
หอดบัวขาวแล้วเด้อครับนี่หอดแล้วหอดแล้วนี่ครับ ฮักนะอ่างเริงจูพี่น้อง พาพี่น้องเที่ยวตลาดน้ำกันเฮาบ่นี่ สถานที่เพิ่นออกกำลังกายครับสถานที่นี่โอ้ถือว่าคักอยู่ ยังไงมื้อนี้ก็นำเสนอให้พี่น้องเฮาได้เบิ่ง กุชินารายณ์ครับเดี๋ยวว่าบางคนก็เอิ้นบัวขาว เดี๋ยวรอๆไปไกลๆฟังน้ำก่อนครับ โอ้เฮ็ดดีเฮ็ดดีครับพี่น้องบอน ขอบแลนออกกำลังกาย นี่ครับโอ้ทางพุ่น มารอฟังน้ำก่อน เมตูย่างรอตลาดแล้ว อาลาดไปก่อนพยรุ่นแล้วเลยนำเสนอให้พี่น้องเฮานี่เห็น บอนท่องเที่ยวบอนออกกำลังกายครับนี่ ไปทางไหนเฮา
ซอยนี่แหละ
ไปเข้าไปเบิ่งหาได้อยู่ได้กิน ถ้าจะมีแนวซื้อ ถ้าจะมีแนวมัก
หลาย
มื้อนี้พยรุ่นพามาเที่ยวตลาดผู้ไทยครับพี่น้อง มายังละไม่ตัวโอ้ยเห็นดอกบักเอือไปมาย่างไปเบิ่งเรื่อยๆกัน อาจจะมีแนวมัก
เออดีแล้ว
ไปเลาะเบิ่งนำกัน
นี่บ่หลาย
ฮะ ไปหาเบิ่งอึ่งกันนะเทียมีอึ่ง
ข่อยเห็นอยู่ข้างนอกพุ่นเต้
อึ่งนะ
ไปกี่อยู่ข้างนอก
มาทางนี้ค่ะ
ขนมครกนะครับเลือกเอาเลย ขนมครกอร่อยเด้อ
ขาดแล้วจักบาทแล้วครับ
ครับ20 บาทครับ
เอาจักขาด
ลดราคาให้3 ถาด 60แถมให้อีก1 ถาด
มีแต่เถียมกับเถียมโอ้พ่อค้าใจดีเนาะมื้อนี้เนาะ ถ้าถาดเดียวก็กินบ่เบิดแล้วพี่น้องเอ้ย
เอาครึ่งหนึ่งก็ได้
เอา
เพิ่มอีก10 บาท เอาร้อนๆระวังลวกปากเด้อ
เบ่
สองอันน่ะ
40 บาทเดี๋ยวแถม
แถมอีกโอ้พ่อค้าใจดีครับ
หลายๆ
โอ้ยตลาดบัวขาวนี่มีคนใจดีตัวนี่เนาะ
มาจากว่าปีจ้ะ
ว่า
แม่นครับ
ทอด60
ไปเอ๊ะเพิ่นขายอึ่งทางไหนเนาะครับอึ่งนี่
อึ่ง
อึ่งแม่นครับ
อึ่งอยู่ไส
ฝนบ่ทันลง
โอ้ฝนบ่ทันลง
ว่าอยู่หันเด้เจ้าหนึงอยู่หันว่าแม่นเบิดเราอึ่ง
เมียนมันเบิดแล้วครับเดี๋ยวเบิ่ง
มีอยู่กะละมัง
ครับ โอ้มีหอดแมงแข้งเนาะแม่นเพิ่นแมงแข้งหรือแมงดาคอนี่ครับมื้อนี้
แข้งครับไม่แข้งไม่แข้งจิก
เห็นตั้งแต่นั่นพ่อน้อยซอยเดิมแล้วเรามักแต่ว่าส่วนมากผมบ่ ถนัดคือเพิ่น
แข้งจิกเลย
โอ้
กินดิบก็ได้กินสุก
กินสุกก็ได้กินดิบก็ได้ เพิ่นว่า แสดงว่ามันเบิดคำว่าซั่น
เอาบักม่วงนี่ล่ะไปดู
นั่นล่ะเอาไปกินหวานๆเขียนราคาอยู่พร้อมน้อยๆน้อยใหญ่ตามราคาล่ะแม่
เขียนราคาไว้พร้อมเนี่ย
ตามราคาตัวมันก็เฮาก็เว้าบ่ทันเนาะ
แม่นแม่น
ของมันเยอะมันเว้าบ่ทัน หาลางเที่ยวเฮา
ผักหลายอันหลายแนว
ค่ะเรา
ได้แล้วของแซ่บ
ฮะ
ของแซ่บของแซ่บ
ไปรอเบิ่งอีกไป
กินอยู่ยำอ่ะ 8 25จ้ามาใหม่ๆจ้ะแม่คุณ อย่างค่ะ
เดือนนี้
8
เอายังไม่สุด
จ้าเบอร์จ้า
ไปฝาก
81
กระถิ่นหน่อย
ไปฝากลูก
มีดอกจ้า
เป็นโค้งไก่เป็นปลา
เสียดายมากสวยอึ้งเหมือนเนาะ
แม่นแม่นว่าสิหาอึ่งไปต้มเลยบ่ได้
หาได้เด้อจ้าหาตัวใดค่ะ
อยากต่อขาข้างใน
600หรือ650ลูก
เที่ยวตลาด
เป็นสุดบ่ต้องย่านหัวแข็งด้วยจ้า ดังมันบ่ออกดอก
หัวของไง
ใช่หัว
ขายหัวของ
ใช่หัว
ไปไม่เป็นไรพ่อบ่
บ่พ้ออึ่งเลยมันสวย
โอเค
แม่น
ไปเฮากลับไป
เฮาเข้าบ่ถูกซอยก็บ่รู้
สงสัยอยู่เด้
แม่นจั่งไปถามกฐินน้อยเบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง นี่ล่ะแนวใดจ้ะ
แนวได้ไปฝากลูกฝากตัว
ว่าสิมาซื้ออาหารป่ามันมาบ่ทันมาสวย
มาสวย ว่าสิหาอึ่งไปยัก
แม่น
โล2 โลพอดีไปต้มซั่นเด้ กินงวดที่แล้วก็ยังแซ่บแท้ซั่นดอก
พุ่นล่ะ ว่าเราเอาของฝากไปพ่อน้อย
แม่นๆ ปลามันสิสวยไหมเงี้ยตัวไปพ้อกันเฮียนพ่อน้อยพุ่นล่ะครับ
พ่อกับแม่อยู่รถ
เป็นได้ ตื่นไปนี่นอนดีเดี๋ยวพอว่องไปแว่งอยู่ถ่ายพออยู่นี่ติลูก เอ้ย
นอนถ้าพ่ออยู่รถ
เอาของฝากไปฝากพ่อน้อยฝากไอ้ตั้มนี่ล่ะเฮา ปลาพ่อกันเฮียนพ่อน้อยพุ่นแล้วครับบ้านคำกังพุ่นละบัดนี้ ว่าเที่ยวตลาดบ้านพานหาอึ่งก็บ่ได้เนาะมีตัว
แม่นมาสวยเพิ่นขายเบิด
แม่นเอานอนลูกนอนนอน นั่นล่ะอย่าไปลักกินของเพิ่นเด้อนั่นน่ะ เห็นฝาจุกแดงๆนี่ไปลักกินบ่ได้เดี๋ยวเมาเด้อน่ะลูกเอ้ยของแท้เด้อนั่น
กาแฟถ่าย
อย่าไปเล่นของนอกเด้อลูก
กาแฟถ่ายอยู่รถ
ไปเฮา
ฮอดบ้านคำกังแล้วเด้อจ้านี่
เห็นแต่ไปบ้าน
ไป มันจะไปบ้านคำกัง
ทางขวานี่สิเป็นโรงเรียนสิเลี้ยวขวาโรงเรียนนี่นะครับนี่เลี้ยวเส้นนี้ คำกัง
บ้านคำกัง
ตีไฟเลี้ยวไปเลย
ไปรุ่นสิเลี้ยวแล้ว
ไปนี่มันเป็นตำบลบ้านเราตัวนี่
เข้าเส้นตำบลบ้านเราว่าติ
ตำบลบ้านเรา แม่น
เขาฮอดซอยบ้านพ่อน้อยแล้วจ้านี่
อันนี้ซอยโรงเรียนซอยเป็นบ้านซอยไปตำบลบ้านเราบ้านเราตำบล
เลี้ยวแล้ววันนี้จ้ะ
เลี้ยวซ้ายนี่ล่ะเพราะว่าไปนี่มันสิเลยไปบ้านเรา
เลี้ยวซ้าย เป็นทางไปบ้านเราอันนี้เลี้ยวซ้ายเขา
ไปหาเฮียน หาบ้านหาเฮียนพ่อน้อย
ไปหา ตรงไปแล้วก็เลี้ยวอีกเลี้ยวอีกแล้วจ้ะ
เนี่ย
<laughs> เจ้าเลี้ยวหยังไม่ตู้บอกว่าถูก
ตรงไปเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวา
เลี้ยวแล้วจ้ะบัดนี้
ฮอดเฮียนแล้วฮอดเฮียนแล้ว
มันบ้านนี้มิดต่ำแล้ว
ฝากของตอนเราลงมาไว้เต่า นี่มีนั่นแน่นี่แน่นอนนี่เนาะอันนี้นิชาฝากมาให้
อันนี้ มะม่วง นี่ของนิชา
ก็เลยได้มาธุระแม่นกันนี่กัน
มาฝากให้ ไก่
ไก่เห็ดไก่ไม้ลูกน้ำ ครับพ่อน้อยโอ้
โอ้เดี๋ยวเสื้อกันอยู่กันเด้อ
ได้เสียไล่ยางงามเลยตัวมื้อนี้เนาะ เสียเย็น
สวัสดีครับพี่น้องครับ
ครับสวัสดีครับ อู้
อาบ
นี่ของฝากของต้อนนิชาฝากมาให้พ่อน้อยนี่
น้ำ เย็นๆกันสนอ อันผู้เลิกกับพรุณ
วันนี้ชาเพิ่นอยู่
นิชา มาจากประเทศเยอรมันทางแม่ปาง
นิชาบ่แม่ตุ
สวัสดีค่
แม่นจ้า
ครับ
ะ
ขอบคุณหลายๆเด้อคุณนิชาครับ
เพิ่นว่า เพิ่น
แม่นผเหลือล่ะพรุณนี่
อัน
อันนี้น้ำหอม
นี่น้ำหอมพ่อน้อย
นี่น้ำหอมเนาะ
ใส่บุของแม่ปางอันใดบ่
อันนี้ของพ่อน้อย
โอ
นี่สิเก้
นี่ขอ้งพ่อน้อย
ถามมึงว่าขวดจักพันหรือ2,000กว่าป่ะนะ
ยาบำรุงร่างกายพี่น้อง
บ่
ยาบำรุงร่างกาย
ยายกินข้าวแซ่บตัวพ่อน้อยนี่
แม่นแม่นพรุณขอบคุณหลายๆเด้อครับ
นี่น้ำหอม
อันนี้เป็น
คุณนิชาที่ส่งมาให้อยู่ให้กินครับเพื่อใช้ครับ
นี่ก็เป็นน้ำหอมบ่นั่นเดี๋ยวเบิ่ง
ก็ขอ
อันนี้คือ
2-3 อัน
ให้เจริญรุ่งเรืองเด้อ
สิแมนอยู่
อันนี้
ครับ
แม่น
ของอันดำๆน่ะของตำ
โอ้
อันนั้นของแม่ปางอันงอของน้องชายจักแม่นอันใดผู้
มัน ผลิตจากสมุนไพรได้เนาะพรุณ
แม่นแม่นหยังบุ
เพิ่นก็หลงกองไว้รุ่น
คล้ายๆมาย่อก็คือมีแม่นเนาะเบิ่งได้รูป
แม่น
น้ำหอมบักย่อบ่เฒ่า
เฮ้ย
ตัวนั้นมันเป็น
ให้ลองมึงดิเปียงว่าติ
แต่ก็อาจจะเป็น
ดอกไม้
อันนี้ก็แม่นนั่น
บ่ดอกไม้บ่
มีบักม่วงแหน่แล้วก็มีไก่อยู่ในกระติกแล้วพ่อน้อยเอามาฝากมาต้อนพ่อได้
ม่วงเบา โอ้อันนี้มะม่วงพันเบาของพ่อรุ่นแม่ตูครับขอบคุณหลายๆเด้อพ่อรุ่นแม่ตูเลย
หมกได้ออม
คุณเขียวเสวย
อัน
แต่น้อยงาม
ทีมงานเดดมินก็วางสิเด้พ่อน้อยว่าเอ๊ะพ่อน้อยเฮ็ดได้กินนั่นแซ่บๆมันส่งขายได้บ่น้อพะนะแอดมินก็ว่าอยู่เพิ่นเฮ็ดแต่แซ่บแท้ว่าซั่นเพิ่นว่า
โอ้ มีได้ส่งขายครับพี่น้องฮะพี่น้องเยอะกับมากินน้ำเด้อครับ
แม่น
เพราะว่าพ่อน้อยกับเอ็ดอยู่ตลอดครับพี่น้องมากก็ได้อยู่ได้กินครับผม
เฮ็ดอยู่สู่อยู่สู่กิน แม่นเฮ็ด อยู่เฮ็ดกินเนาะ
ฮะจะมาเยี่ยมมายามก็ได้ครับ
ครับเอาได้ก็ขอบคุณ
นี่ละ
FC สุหมองสุบ้านแล้วครับขอบคุณนิชาที่ส่งของมาให้เอามาฝากมาตอนพ่อน้อยซอยเดิม
ครับขอบคุณหลายๆเด้อคุณนิชา
ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้แล้วครับ
ขอให้เจริญรุ่งเรืองเด้อครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ